นี่ไงกูเลยงงว่ามึงมัวแต่ไปสนใจกูทำไม ในขณะที่มึงกำลังต่อต้านกูกูนี่พุ่งทะยานไปดาวอังคารแล้ว มึงยังจมปลักอยู่ในหลักในโคลนในเลนอยู่เลย มึงว่างงมากมึงเนี่ยเอาตัวจมลงมาในขี้เลนขี้โคลนแล้วมึงก็ยืนด่ากูด่ากูว่าอะไรโอ๊ยทำไมมึงยังแบบจมปักอยู่เลยทำตัวไม่เห็นมีประโยชน์เลยไม่เห็นมีประโยชน์อะไรเลยช่วยเหลืออะไรใครก็ไม่ได้ ตัวเองยังเอาตัวเองไม่รอดเลยมึงด่ากูว่าตัวเอาตัวไม่รอดแต่มึงอ่ะตัวยังจมอยู่ในขี้โคลน กูน่ะเดินไปถึงดาวอังคารแล้วทะลุโลกนี้ไปแล้วมึงยังจมอยู่ในขี้โคลนยืนด่ากูอยู่เลย มึงด่ากูอยู่ในขี้โคลนแต่กูเนี่ยยืนดูมึงอยู่บนบก กูเนี่ยยืนดูมึงอย่างเงี้ย มึงเนี่ยจมอยู่ในขี้โคลน มึงว่าตลกไหมล่ะ คนด่ากูแต่อยู่ในขี้โคลน คนถูกด่ายืนอยู่บนบก แปลกดีเหมือนกันนะ แปลกมากมหัศจรรย์ เอาเวลาด่ากูไปสร้างประโยชน์เถอะการด่ากูไม่ได้สร้างประโยชน์ช่วยกรุณาไปสร้างประโยชน์ให้มันสร้างสรรค์ไม่ใช่สร้างประโยชน์คนด้วยการเหยียบหัวชาวบ้านขึ้นไป ไม่ใช่สร้างประโยชน์สร้างการติดตามสร้างคอนเทนต์แล้วเห็นมีคนติดตามเยอะยอดไลค์ยอดแชร์เยอะเพราะด่ากู มึงอย่าไปทำเลยมันมีวิบากกรรม สิ่งที่พวกแต่ละคนแต่ละคนด่ากูอ่ะมึงเกาะกระแสกูในการด่าเพราะเวลามึงด่ากูยอดไลค์ยอดแชร์มันเยอะ มึงลองสังเกตวิดีโอพวกไอ้คนที่ด่ากูนะ คลิปที่มันด่ากูอ่ะมันปักหมุดเลยนะเพราะคนติดตามเยอะที่สุดคนเห็นด้วยเยอะที่สุดคนดูเยอะที่สุดเพราะมันด่ากู ลองมันสร้างคอนเทนต์ตามปกติสิไม่มีคนฟัง มึงอย่าเหยียบหัวขึ้นไปเพื่อความเจริญของมึง มึงอย่าด่าคนอื่นบูลลี่คนอื่นแช่งชักหักกระดูกคนอื่นใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นด้วยคำไม่จริงแล้วทำให้ตัวมึงเองเนี่ย เจริญรุ่งเรืองมึงไม่เจริญหรอกมึงมีแต่ตกต่ำลง อย่าไปคิดเองเอาเองมันมีวิบากมึงจำไว้หยุดด่ากูเถอะด่ากูเพื่อการเจริญรุ่งเรืองของมึงมันไม่เจริญจริงหรอกวันหนึ่งมึงจะทรุดฮวบมึงเชื่อคำเตือนกูเถอะมึงจะมีชีวิตไม่มีความสุขหรอก กูเตือนมึงนะ เตือนมึงทุกคนที่ทำอยู่ด่ากูอยู่อัดคลิปวิดีโอด่ากูเพื่อโจมตีกูมึงอย่าทำเลยวิบากมันหนัก มึงเชื่อกูเถอะกูไม่ได้วิเศษวิโสอะไรแต่กูเตือนมึงด้วยความหวังดีอย่าไปทำเลย ไม่งั้นเรื่องดีๆในชีวิตมึงอ่ะมันจะค่อยๆลดลงแล้วมันจะเพิ่มเป็นเรื่องไม่ดีในชีวิตมึงจากเหตุปัจจัยของตัวมึงเองไม่ใช่กูเป็นผู้ดลบันดาลมึงทำตัวมึงเองมึงก็ต้องรับผลจากการกระทำนั้นหยุดเถอะ จะเกิดประโยชน์กับตัวมึงเองแต่ถ้าจะด่าไปก็ไม่ได้ว่าอะไรนะแล้วแต่มึงมึงด่ากูได้กูไม่ว่า กูไม่ไปอัดคลิปด่าต้อโตโต้โตต่ออะไรนะตอบโต้กับมึงหรอกเสียเวลากู กูก็จะพูดได้เต็มที่แค่ในไลฟ์สดนี่แหละกูจะไม่ไปละลานมึงที่อื่น กูจะไม่อัดคลิปด่ามึงกูจะไม่เอามึงมาแขวน กูไม่บอกด้วยว่าใคร รู้ตัวเอง บางคนด่ากูจริงจังมากซาเสียเทเสียด่าแบบโอ้โหไออีด้วย อะไรเป็นอะไรกูรู้จักมึงเหรอเปล่าอ้าวแล้วมึงมาด่ากูทำไมกูขอความเห็นมึงไหมเปล่าอ้าวแล้วมึงมาด่ากูทำไมกูให้มึงวิพากษ์วิจารณ์ตัวกูไหมเปล่าอ้าวแล้วมึงมาวิพากษ์วิจารณ์ตัวกูทำไม นี่เรียกว่าไร้มารยาทนะ ไร้มารยาทอย่างยิ่ง มีความรู้ซะเปล่า แต่ไม่รู้จักมารยาททางสังคมมึงไม่มีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์ใครถ้าเขาไม่ได้ขออนุญาตมึง ถ้าเขาไม่ได้ให้มึงวิพากษ์วิจารณ์มึงไม่มีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์ใคร กูไม่เคยทำกูสอนสิ่งไหนกูปฏิบัติตัวเองได้ กูสอนคนอื่นว่าอย่าวิพากษ์วิจารณ์ใครอย่าสารแหนกับเรื่องใคร กูก็ไม่เคยทำในสิ่งนั้น ยกเว้นมันมาขอให้กูสารแหนเรื่องมันคนที่เข้ามาขอกูให้ด่ากูจึงด่ามึงไม่ขอกูไม่ด่ามึงไม่ถามกูไม่ด่า กูไม่เคยไปยุ่งวุ่นวายกับใครกูไม่เคยเอาใครมาวิพากษ์วิจารณ์ใครมาขอความเห็นกูกูก็ไม่ให้ความเห็น ถ้าไม่ใช่ความเห็นเรื่องมึงกูไม่พูดถ้าความเห็นเรื่องมึงกูจะพูด ความเห็นเรื่องคนอื่นกูบอกอย่างเดียวกูไม่คิดกูไม่คิดกูไม่คิด แต่นี่มึงเล่นคิดไปซะทุกอย่างแสดงความเห็นวิพากษ์วิจารณ์ชาวบ้านไปซะหมดเนี่ยเรียกว่าสังคมของความชั่วความเลว ใครด่ากูมึงรู้ตัวไว้นะว่ามึงกำลังทำชั่วทำเลว ไม่ปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้า ไม่เป็นวาจาของสัตบุรุษมึงน่ะตัวชั่วมึงน่ะตัวเลว เที่ยวด่าละลานชาวบ้านทั้งที่เขาไม่ได้ไปทำอะไรอันตรายแก่มึงเลยทั้งที่เขาไม่ได้ไปยุ่งวุ่นวายกับชีวิตมึงเลย แต่มึงกลับไปตั้งกลุ่มตั้งก้อนเพื่อวิพากษ์วิจารณ์ด่าต่อว่ากู สาเสียเทเสียกูให้คนรังเกียจรังชังกู ทั้งที่กูไม่ได้ทำอะไรใครกูงงในทุกวันนี้กูโดนกระทำเพราะอะไร ด้วยเรื่องอะไรเหรอ มาด่ากูเพราะอะไรเหรอมาเกลียดกูด้วยเรื่องอะไรเหรอ กูงงมากเลยคนประเภทนี้เหรอที่จะเป็นไลฟ์โค้ชคนประเภทนี้เหรอที่จะเป็นครูอาจารย์คนประเภทนี้เหรอที่จะเป็น guest speaker เป็นแขกรับเชิญในการที่จะไปให้ความรู้ความสามารถแก่ใครนี่เหรอคนประเภทนี้เหรอกูไม่เอาอะนะ ตัวเองยังปฏิบัติที่ตัวเองไม่ได้ยังเที่ยวละลานชาวบ้านด่าชาวบ้านคนประเภทนี้เหรอที่จะเอาไปเป็นวิทยากรจะเป็นไลฟ์โค้ช จะเป็น hate speech ตั้งหัวข้อขึ้นมาเพื่อวิพากษ์วิจารณ์ให้คนเนี่ยมาเห็นด้วยให้คนตื่นรู้ให้คนเข้าใจในความจริงในโลกนี้นี่เหรอประเภทนี้เหรอกูไม่เอาด้วยอะนะใครอยากจะฟังมันก็ฟังไปกูไม่ฟัง และกูไม่เห็นประโยชน์ด้วยกูไม่เห็นมันเป็นสัตบุรุษด้วยกูไม่เห็นมันเป็นคนเก่งกูเห็นมันเป็นคนโง่ กูไม่เห็นว่ามันฉลาดเลยแต่มันอวดฉลาด กูไม่ได้รู้สึกว่ามันฉลาดเลยกูรู้สึกว่ามันโง่ด้วยซ้ำแล้วกูรู้สึกว่ามันกำลังทำลายตัวเองด้วยซ้ำ คนที่จ้องจะทำลายคนอื่น นั่นแหละมันกำลังทำลายตัวเองอยู่ มันกำลังขุดรากตัวเองอยู่มันไม่รู้เรื่องหรอกมันไม่เห็นโทษแล้วเดี๋ยววันหนึ่งที่มันขุดรากจนหมดแล้วต้นไม้มันล้มลงไปโค่นทั้งต้นนั่นแหละมันถึงจะรู้สึกได้ว่ารากมันโดนขุดโดนถอนจนหมดไม่เหลือแล้วต้นมันก็โค่นลง ลูกสาวเป็นโรคซึมเศร้าฟังอาจารย์ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเข้าถึงธรรมนั่งสมาธิดีขึ้นมาเลยสาธุอนุโมทนานะ อาจารย์จะพูดเรื่องเปิดรับสมัคร พูดซะเลยเพราะว่าพรุ่งนี้จะเปิดรับสมัครวันแรกวันนี้จะเป็นวันสาธยายวันสุดท้าย5เล่มจากพระโอษฐ์กลุ่มคนตื่นธรรมเราสาธยายครบ5เล่มแล้วบริบูรณ์สมบูรณ์ ไปฟังย้อนหลังได้ในช่องแดงคือ YouTube ต่อจากนี้ไปเนี่ยเรา
ตัวประตูภายใน
อ๋อประตูหลัง เนี่ยบานกระจกบานกระจก อาจารย์จะแจ้งว่าคน อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงนะกูกำลังทำประโยชน์แต่มาด่ากู ว่าอย่าไปพูดเลยอย่าไปตั้งกลุ่มสอนเลยคนฟังคนตื่นทำเดี๋ยวมันจะป่วยหนักกว่าเดิม เดี๋ยวมันจะแย่หนักกว่าเดิมไปหาหมอดีกว่ากูไม่ได้ห้ามให้มึงหาหมอ กูให้มึงหาหมอต่อไปกูไม่ได้ห้ามเลยแต่กูจะสอนและกูจะชี้โทษพวกมึงว่าต้นเหตุมันเกิดจากมึง มึงฟังนะใครจะมา ฝึกปฏิบัติตนเอง รู้เห็นตามความเป็นจริงปฏิบัติธรรม อันนี้เอาเสื้อใช่ป่ะเสื้อเอาหน้าบ้าน เสื้อเอาหน้าบ้านเลย ชี้ให้เขาหน่อยชี้ให้เขาหน่อย กลุ่มคนตื่นธรรมเนี่ยเราจะจัด คอร์สพิเศษ3หลัง เราจะจัดคอร์สพิเศษ ที่เราจะสอนกลุ่มที่เป็นโรคแพนิคกับซึมเศร้า อาจารย์จะสอนเป็นกลุ่มปิดนะเน้นนะว่าเป็นกลุ่มปิด ไม่ให้คนทั่วไปเข้ามาฟัง จะมีเฉพาะคนที่ป่วยเป็นโรคแพนิคหรือซึมเศร้า หรือคนที่มีภาวะสุ่มเสี่ยงในการจะเป็นแพนิคหรือซึมเศร้า หรือคนที่กำลังป่วยอยู่กินยาอยู่หรือกินมากกินน้อยจะอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในภาวะกลุ่มนี้ อาจารย์จะเปิดรับสมัครวันพรุ่งนี้วันแรก พรุ่งนี้วันแรกวันนี้ยังไม่ต้องนะรอพรุ่งนี้ เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง จะเป็นกลุ่มปิดอาจารย์จะสอนธรรมะเพื่อเยียวยาจิตใจคนที่เป็นผู้ป่วยแพนิคและโรคซึมเศร้าโดยเฉพาะ ใครจะเข้ามาฟังจะเข้ามาฝึกก็มา ใครไม่มาไม่ต้องสารแหน่และไม่ต้องเอากูไปด่าอย่ามายุ่งกับกู มึงบอกว่ากูทำประโยชน์ไปได้มึงก็ไม่ต้องเข้า แต่ถ้ามึงเห็นว่ากูทำประโยชน์กับมึงได้มึงค่อยเข้ามา มึงเห็นประโยชน์ต่อพระธรรมคำสั่งสอนที่สอนผ่านกู ตามหลักคำสอนพระเจ้าจะแก้ไขสันดานมึง ให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บเหล่านี้ได้มึงมาบอกกู มึงมาสมัครอยู่กับกูมาเรียนรู้กับกูถ้ามึงไม่อยากทำไม่ต้องมา แล้วก็ไม่ต้องมาสารแหน่ด่ากูมึงอยากจะไปสอนกลุ่มมึงเห็นด้วยกับมึงป่วยแบบมึงมึงไปตั้งกลุ่มสอนกัน กูจะสอนให้คนหายป่วยกูไม่ได้รักษานะกูจะสอน ให้มึงปรับพฤติกรรมปรับความคิดปรับการกระทำใหม่ ตามหลักสัจจะความจริงให้มึงเนี่ยมีสติสัมปชัญญะอยู่ในปัจจุบัน อยู่ในปัจจุบันอย่างมีความสุขไม่มีความทุกข์ แล้วยามึงเนี่ยจะกินน้อยลงเรื่อยๆ จนในที่สุดเนี่ยมึงจะหายจากอาการนั้นโดยแพทย์สั่ง กูจะมีทีมอาสาสมัครที่เป็นคนป่วยแล้วใช้ธรรมะเยียวยาจิตใจตัวเองจนสามารถหายได้ และมีตัวอย่างบางคนที่มีแม้กระทั่งใบรับรองแพทย์ด้วย กูไม่ใช่ขี้ๆนะกูจะบอกให้กูทำอะไรทุกอย่างจริงจังนะแล้วทุกอย่างจะเห็นประโยชน์และกูจะตรวจสอบให้มึงเห็นว่าแต่ละคนแต่ละคนมีอาการดีขึ้นยังไง พรุ่งนี้จะเปิดรับสมัครวันแรกเอาเฉพาะคนที่ป่วยเป็นแพนิคกับโรคซึมเศร้าคนอื่นไม่เกี่ยวมึงไม่ต้องเข้ามานะอย่าสาระแนนะ เอาเฉพาะคนที่ป่วยจริงๆเข้ามา เป็นกลุ่มปิดเราจะตั้งกลุ่มขึ้นมาหนึ่งกลุ่มอาทิตย์หนึ่งกูจะสอน1วัน จะสอน1ครั้งเท่านั้นแล้วติดตามผล อาทิตย์หนึ่งสอน1ครั้งแล้วติดตามผมที่เหลือมึงต้องไปปฏิบัติเอาเองอาทิตย์หนึ่งมาฟังฟังเสร็จไปปฏิบัติปฏิบัติเสร็จอาทิตย์หนึ่งมาส่งการบ้านส่งการบ้านเสร็จไปปฏิบัติ จะทำแบบนี้ซ้ำๆไปเรื่อยๆมาดูกันระหว่างมึงที่นั่งด่ากูกับกูเนี่ยที่มึงบอกว่ากูด่ามึงเนี่ยลองดูซิใครทำประโยชน์มากกว่ากัน มาดูกันใครจะสร้างประโยชน์ให้กับคนป่วยกลุ่มโรคซึมเศร้าที่มึงด่ากูเนี่ยว่ากูเนี่ยเกลียดกลุ่มคนเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยว่ากูด่ากลุ่มคนเป็นโรคซึมเศร้าว่ากูสร้างคตินิยมของคนเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยให้คนไปลุมด่าคนที่ป่วยมาดูซิระหว่างมึงกับกูเนี่ยใครจะสร้างประโยชน์ในสังคมนี้ได้มากกว่ากัน มาดูซิใครจะสร้างประโยชน์ให้กับกลุ่มคนที่ป่วยเป็นโรคทางจิตเนี่ยโรคซึมเศร้าแพนิคกูดูซิใครจะสร้างประโยชน์ได้มากกว่ากันมาดูกันกูเนี่ยไม่นั่งด่าใครนะไอ้ประเภทที่มึงไปนั่งด่าคำล่าเขาลับหลังเนี่ยกูไม่ทำ กูด่าเนี่ยกูด่าต่อหน้าเลยกูไม่ด่าลับหลัง เพราะฉะนั้นลองดูซิใครจะสร้างประโยชน์มากกว่ากันมาดูกัน มึงบอกว่ากูเกลียดกลุ่มนี้มาดูว่าใครจะสร้างคนประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับกลุ่มนี้มากกว่ากันมาดูแล้วมาจับ KPI มาจับสถิติกันเลยว่ากูเนี่ยสอนธรรมะให้คนป่วยเป็นโรคซึมเศร้าแพนิคในระยะเวลาที่กูอยู่ในฐานะฆราวาสเนี่ยกูจะช่วยเยียวยาจิตใจคนให้ดีขึ้นได้กี่คน แล้วมึงทำได้กี่คนมาดูกัน กูจะให้มึงหน้าแหกหน้าหงายไปเลยกูจะดูสิกูเนี่ยด่ามึงกลับด้วยการกระทำมึงจะด่ากูด้วยวาจาแต่ไม่ทำประโยชน์หาอะไรเรื่องของมึงแต่กูจะทำประโยชน์ด้วยการลงมือกระทำแล้วกูจะเอาผลจากการกระทำเนี่ยตีหน้ามึงให้หงายหลังไปเลย กูจะดูสิใครจะเหนือกว่ากันมา ระหว่างคนทำประโยชน์กับคนวันๆไม่ทำหาอะไรนั่งด่าแต่ชาวบ้าน กูจะดูสิ เพราะนั้นพรุ่งนี้เปิดรับสมัครนะพรุ่งนี้เปิดรับสมัคร วันนี้ยังไม่ต้องนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะบอกช่องทางการเปิดรับสมัคร ว่าจะรับสมัครตอนไหน และวันพรุ่งนี้อีกเช่นเดียวกัน พรุ่งนี้วันแรก อาจารย์จะเปลี่ยนเวลาไลฟ์สดใหม่ เปลี่ยนเวลาไลฟ์สดนะพรุ่งนี้วันแรก อาจารย์จะเปลี่ยนจากเที่ยง เป็น 11 โมง จะเริ่มไลฟ์สดตั้งแต่ 11 โมงถึงบ่าย 2 11 โมงเที่ยง บ่ายโมงบ่าย 2 นี่นะ เวลาที่ไลฟ์สดนะต่อจากนี้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปจะเปลี่ยนเวลาไลฟ์สด จากเที่ยงจะเปลี่ยนมาเป็น 11 โมง 11 โมงถึงบ่าย 2จะไลฟ์สด11 โมงถึงบ่าย 2เหลือ3ชั่วโมงนะกลุ่มคนตื่นธรรม เนี่ยชื่อกลุ่มคนตื่นธรรมเนี่ยจะไลฟ์สด3ชั่วโมง และจะไลฟ์สด ช่องคนตื่นธรรมภาคปฏิบัติ คนตื่นธรรมภาคปฏิบัติ จะไลฟ์สดบ่าย 3 โมงถึง 5 โมงเย็น2กลุ่มนะตอนนี้นะมี2ช่องนะ 11 โมงถึงบ่าย 2ไลฟ์สดช่องคนตื่นธรรม บ่าย 3ถึง 5 โมงเย็นไลฟ์สดช่องคนตื่นธรรมภาคปฏิบัติ ไลฟ์5ชั่วโมงนะ เที่ยง11 โมงถึงบ่าย 2ไลฟ์1รอบแล้วพัก1ชั่วโมง บ่าย 3ถึง 5 โมงเย็นไลฟ์อีก1รอบอีก1ช่อง คนตื่นธรรม ที่ไลฟ์สดทุกวันเนี่ยยังไลฟ์สดเหมือนเดิมถามตอบแบบนี้ แต่ บ่าย 3ถึง 5 โมงเย็นไลฟ์สดช่องภาคปฏิบัติ จะไลฟ์สดโดยการให้ขึ้นไมค์ถาม แล้วในกลุ่มนั้นอาจารย์จะพูดเกี่ยวกับเรื่องธรรมะเท่านั้นไม่ตอบคำถามอื่นๆจะตอบคำถามที่เกี่ยวกับสภาวะธรรมชั้นลึก อริยสัจสี่มรรคมีองค์แปด ในกลุ่มภาคปฏิบัติจะสอนนั่งสมาธิภาวนาถามตอบสภาวะธรรม แต่ในกลุ่มคนตื่นธรรมเป็นการเคลียร์ความเห็นผิด แก้ไขความเชื่อต่างๆเพื่อโยกไปอยู่กลุ่มคนตื่นธรรมภาคปฏิบัติ ตามนี้นะ แจ้งให้ทราบโดยทั่วกัน ไม่มีค่าใช้จ่ายทุกอย่างฟรีทั้งหมดกูสอนทุกอย่างฟรีหมดไม่มีเสียตังค์ กูจะสอนที่ไหนก็สอนฟรีไม่เสียตังค์ฟรีทุกอย่างทุกประการ ไม่มีเก็บตังค์กลุ่มแพนิคซึมเศร้าก็ไม่เก็บตังค์สักบาทเดียว ฟรีหมดทุกอย่าง ไม่เสียตังค์ไม่รับบริจาคด้วย รับบริจาคกูก็ไม่รับ กูสอนฟรี แต่กูเห็นบางคนเอากูไปด่าเนี่ยยังเก็บตังค์อยู่เลยนะ ยังรับค่า consult ยังรับค่าที่ปรึกษาอยู่เลยนะ สร้างคอนเทนต์มาเนี่ยเพื่อให้คนมาปรึกษาตัวเองเนี่ยยังเก็บตังค์เก็บเงินเก็บทองอยู่เลยนะแต่กูเนี่ยสอนฟรี แต่บอกว่ากูเกลียดคนเป็นโรคซึมเศร้ากูฮามาก มหัศจรรย์ไทยแลนด์โดยแท้ คนรักคนเป็นโรคซึมเศร้าสอนคนซึมเศร้าด้วยการเก็บตังค์ แต่มันด่ากูว่ากูเกลียดคนเป็นโรคซึมเศร้าแต่กูสอนคนซึมเศร้าไม่เก็บตังค์สักบาทเดียว มึงว่าตรงกันข้ามนะมหัศจรรย์โดยแท้นะ แปลกมากพิสดารบรรลือโลกบรรลัยกันสุดๆ อันนี้แจ้งให้ทราบพรุ่งนี้เริ่มวันแรกนะพรุ่งนี้เริ่มวันแรก ชื่อไม่ถูกกับนอหนู เพราะกาลากินี พฤหัสค่ะ เปลี่ยนชื่อมา4ชื่อแล้วอาจารย์ ตั้งชื่อให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวกูจะกระโถนตีปากมึงให้ได้อีบูเซ็กเทียน กูว่าเดี๋ยวกูจะบล็อกมึงจริงๆแล้ว กูว่ามึงเนี่ยไม่ได้ปัญญาอ่อนธรรมดาแล้ว กูว่ามึงปัญญาอ่อนแบบหนักหนาสาหัสแล้ว กูด่ามึงทุกวัน กูตอบมึงทุกวัน กูสอนมึงทุกวัน เรื่องปัญญาอ่อน เมื่อวานมึงก็โดนกูด่า เรื่องมึงไม่ถูกกับเลข7เมื่อวานมึงถามกูกูด่ามึงมึงจำไม่ได้เลยพวกมึงเนี่ยทุกคนนั่งฟังกันอยู่ยังจำกันได้ ว่าเมื่อวานมันถามกูว่ามันไม่ถูกกับเลข7เลข7ไม่ถูกกับมันกูยังนั่งด่ามันเมื่อวานนี้ วันนี้มันมาบอกไม่ถูกกับนอหนู กูว่าไม่ถูกกับเลข7กับนอหนูมันต่างกันตรงไหนเนี่ยมึงตอบกูสิ กูอธิบายขยายความทุกอย่าง บอกหมดว่ามันไร้สาระเพ้อเจ้อยังไง วันนี้อีบูเซ็กเทียมาถามไปแล้ว เมื่อวานไม่ถูกกับเลข7วันนี้ไม่ถูกกับนอหนู กูว่าพรุ่งนี้มึงไม่ถูกกับมะยมก วันถัดไปมึงไม่ถูกกับตัวกะลัน วันต่อไปไม่ถูกกับสระอูสระอู วันต่อไปไม่ถูกกับเลข0เลข5วันต่อไปไม่ถูกมึงไม่ถูกหมดเลย มึงจะไล่พยัญชนะอักษรไทยกูเลยไหม อะวันที่1ถึงวันที่เท่าไหร่44กูจะไม่ถูกก็แต่กอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคอละคังงองูจอจานฉอฉิชอช้างซอโซ่ชอกระเชยยอหญิงชจดา มึงจะไม่ถูกให้หมดเลยไหมแล้วมึงจะมาไล่ถามกูทุกวันอย่างนี้เหรอกูถามแค่นี้เมื่อไหร่จะจบ อ่ะมึงตอบกูหน่อยวันไหนจะจบ เดี๋ยวมึงไล่พยัญชนะภาษาไทยจบมึงก็ไปเอาพยัญชนะภาษาอังกฤษมาไล่ใหม่ มึงไล่ภาษาอังกฤษปบเดี๋ยวมึงไปไล่ อักษรพยัญชนะภาษาเกาหลีภาษาญี่ปุ่นภาษาจีน จบไหม ไม่จบ ไม่จบในความอะไรในความโง่ของมึงนะไม่จบสักที มึงเลิกปัญญาอ่อนได้แล้ว มันไม่มีหาอะไรเป็นกาลากินีไม่มีอะไรถูกไม่ถูกกับมึงเท่านั้นเลิกเดี๋ยวถ้ามึงแหลมมาอีกครั้งนี้กูจะบล็อกมึงจริงๆนะ ปัญญาอ่อนจริงๆ สอนไม่เข้าหัวกระบาล ให้กูเปิดทางกระบาลมึงก่อนไหมเดี๋ยวกูจะกระโถนเจาะกระบาลมึงก่อนเวลากูสอนอะไรจะได้เข้าสมองมึงหน่อยเอาไหมเอากระโถนไปเปิดกระบาลก่อนไหม นำทางก่อนเบิกทางเวลากูสอนอะไรจะได้เข้ากระบาล